สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลกลับมาเตะเยอะมากนะครับช่วงนู้นชอบเชียร์เชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะหรือว่าต่อบิน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดคลิกกันเข้ามานะครับเราจะไปที่ เจ ลีก นะทูนะดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนะครับเป็นจูบิโลอิวาตะเปิดบ้านพบโทชิกิ เอส ซี นะก็ถือว่าคะแนนใกล้เคียงกันนะ สิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นะโอ้จูบิโลอิวาตะตกมาขนาดนี้แล้วนะเมื่อก่อนเล่น เจ ลีกนะเว้ย หกเกมหลังล่าสุดจูบิโลดีกว่าชนะสี่โทชิกิชนะเกมเดียวนะ มาดูฟอร์มจูบิโลกันหน่อย ไม่ไหวอ่ะ สิบเกมหลังล่าสุดไม่ชนะเกมเดียวเลยเสมอสี่แล้วแพ้ไปถึงห้าเกมอัตราการบวกใช้ได้อยู่บวกห้าสี่ห้านะโอ้จูบิโลนะ สิบเกมหลังล่าสุดนี่ชนะสองเสมอไปห้าแล้วก็แพ้สามในบ้านพอดูดีนะแล้วก็บวกดีด้วยในบ้านนี่บวกไปเจ็ดเกมเสียไปสามเกมมึงใช้ได้ไปจูบิโลในบ้านตัวเลขสวย ส่วนโทชิกินะทีมเยือนสิบเกมหลังเย่าเยือนมีชนะสามเสมอสี่แพ้สามฟอร์มใช้ได้เลยบวกไปสี่เกมเสมอสองแล้วก็เสียสี่เกมห้าสิบ ห้าสิบอยู่นะ โทชิกิสิบเกมหลังล่าสุดนี่บวกไปสาม ชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่เกมอัตราการบวกบวกไปห้าเสมอหนึ่งแล้วก็เสียสี่ตัวเลขสวยว่ะโทชิกิก็สวยนะถ้าถามว่าชอบใครชอบจูบิโร่อ่ะนะ ราคาเปิดมาครึ่งลูกนะ ตอนนี้ราคาครึ่งลูกนะครับที่จูบิโร่อิวาตะได้ สองจุดศูนย์ห้า ได้เต็มนะแล้วก็ถ้าลองโทชิกิได้ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ชอบเจ้าบ้านอ่ะ ผลงานช่วงหลังในบ้านดีมากแล้วก็บุกดีด้วยผลงานเจอกันมาก็ดีด้วยนะเอาเป็นว่ามันมีอีกราคาหนึ่งอ่ะจูบิโร่ตะต่อปปครับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง จัดสองราคานี้ได้เลยต่อไปเลยปปแล้วก็ครึ่งลูกครับคิดว่าจูบิโร่อิวาตะเก็บชัยในบ้านได้ครับ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ เจ ลีก สองนะฮะหรือว่าดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนะฮะเป็นชิมิสึเอสพาวนะเจอเคสปาคูคัตสึเอสพาวนี่ธีรศิลป์เคยมาเตะนะโหตกชั้นมานะตอนนี้อยู่อันดับสิบหกนะส่วนเทสปาอันดับสิบเก้าราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกหนึ่งชิมิสึเนี่ยเคยเจอกับเทสปามาสองเกมแล้วยิงไป สี่ศูนย์ แล้วก็ แปดศูนย์ นะ <laughs> รวมแล้วสองเกมยิงลงกันไปถึงสิบสองลูกเสียศูนย์ประตูนะแต่ตอนนี้ชิมิสึแม่งตกชั้นลงมานะโอ้น่าเสียดายมากนะมาดูฟอร์มของชิมิสึเอสพาวหน่อย สิบเกมหลังล่าสุดมีชนะเกมหนึ่งเสมอเยอะเสมอไปเจ็ดเกมแพ้สองเกมนะครับสิบเกมหลังล่าสุดก็บวกแค่สองเสียไปแปดนะตัวเลขไม่ดีเลยนะชิมิสึในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอเยอะเสมอไปประมาณหกเกมแพ้สองเกมเท่านั้นบวกสองเกมเสมอสองแล้วก็เสียไปหกเกมโอ้โห ตัวเลขอัตราการบวกไม่ดีฟอร์มใช้ได้เหนียวแน่นแพ้ยากแค่นั้นเอง ส่วนเทสปาคูคัตสึสิบเกมหลังล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้า อัตราการบวกก็บวกไปสี่เสมอหนึ่งเสียไปห้าตัวเลขก็สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแต่ดูดีกว่าชิมิสึ ชิมิสึเหนียวแน่นแพ้ยากแต่เวทีต่อเยอะแพ้ราคาต่อเสียราคาต่อชิมิสึ สิบเกมหลังล่าสุดเทสปาก็เกมเยือนมีชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้านะเกมเยือนก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บวกใช้ได้บวกไปห้าเกมแล้วก็เสียห้าเกมคู่นี้มีโอกาสนะดูแลชิมิสึอาจยิงไม่ถึงอ่ะนะตามฟอร์มเนี่ยเสมอเยอะไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ชนะไม่ขาดด้วยแต่ผลงานมันเจอกันมาปี สองพันสิบหกเนี่ยค่อนข้างนานแล้วด้วยนะครับราคาเปิดมาที่ชิมิสึเอสพาวต่อลูกหนึ่งได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าต่อลูกควบได้ สองจุดสอง เลยถ้าลองลูกควบแบบ หนึ่งจุดเจ็ด นะลองลูกหนึ่งได้ หนึ่งจุดเก้าสี่ ผมลองดีกว่าผมลองเทสป้าดีกว่าส่วนใหญ่ชิมิสึเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองนะแพ้ภัยแบบแบบแบบว่ายิงไม่เคยยิงไม่ ยิงไม่ถึงราคาต่อนะอย่างเช่นวันนี้ก็มีโอกาสเสมอนะแล้วก็มีโอกาสยิงแค่ลูกเดียวนะผมว่าผมลองเทสป้าดีกว่าลูกควบนะครับถึงจะต้องแพ้ถึงสองลูกขึ้นไปถึงจะเสียตังค์นะจากเทสป้าได้เลยฟอร์มก็ถือว่าพอๆกันตัวเลขก็พอกันด้วยนะฮะ ก็ทีเด็ดสองคู่นะ เจ ทู วันนี้ชอบตามก็ได้โปรโมชั่นเยอะย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนไม่พลาดนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ